ยินดีต้อนรับสู่รายการเมืองไทย ดอท คอม และยินดีต้อนรับสู่น้ำตกตาดโตนแห่งอุทยานแห่งชาติตาดโตนจังหวัดชัยภูมิครับ จังหวัดชัยภูมินอกจากจะมีทุ่งดอกกระเจียวที่โด่งดังแล้ว ยังมีอีกหนึ่งความอัศจรรย์ที่ธรรมชาติได้สร้างสรรค์ไว้รอให้พวกเรามาร่วมสนุก นั่นก็คือน้ำตกตาดโตนแห่งนี้ครับ
อะไรที่ดีทั้งใกล้ไกลที่รอให้เราได้พบเจอ
น้ำตกตาดโตนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดชัยภูมิ มีน้ำไหลตลอดทั้งปี ซึ่งตัวน้ำตกสูงประมาณ หก เมตร และกว้างประมาณ ห้าสิบ เมตร บริเวณเหนือน้ำตกนะครับ จะเป็นลานหินกว้างๆเหมาะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจเล่นน้ำ ส่วนด้านล่างจะเป็นแอ่งน้ำ ลำธารโขดหิน แล้วก็จะมีพันไม้ชนิดต่างๆนะครับ ที่ทำให้บรรยากาศโดยรอบน้ำตกเนี่ยมีความร่มรื่นครับ
เพราะทุกสิ่งมีในเมืองไทย ท่องเที่ยวไปให้ทั่วบ้านเรา จะไปไกลเท่าใดไม่เคยหวั่นไปเจอคนไทยด้วยกันไม่เหงาเลย ยังคงเจอรอยยิ้มที่คุ้นเคยไม่มีแห่งใดเหมือนบ้านเรา ลองขึ้นดอยพักนอนที่กลางป่าชมหมู่ดาวแสนงาม นอนหาดทรายขาวนวลทะเลครามตามที่ใจมันเรียกร้อง ตามไปพบทุกอย่างที่เคยใฝ่ฝัน พบทุกอย่างที่ดีกว่าที่ใด เพราะทุกสิ่งมีในเมืองไทย ท่องเที่ยวไปให้ทั่วบ้านเรา
นี่แหละครับความอัศจรรย์ของเมืองไทยที่เมืองไทย ดอท คอม นำมาเสนอและอยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวกัน เที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้ครับ โทร หนึ่งหกเจ็ดสอง เบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทย พาเที่ยวโดยเมืองไทย ดอท คอม สวัสดีครับ
เที่ยวให้ทั่วไทย